สวัสดีค่ะ หมอโอชอบอ่านหนังสือนะคะ วันนี้ก็มาด้วยหนังสือเล่มนี้ค่ะ วิทยาศาสตร์ของการหายใจกายทิพย์ในตัวคุณค่ะ ก็ตอนแรกหมออ่านนะก็คือคำว่ากายทิพย์เนาะกายทิพย์ในตัวคุณนี่ก็ซื้อเลยนะ ก็ค่ะสวามีรามาเขียนนะคะนายแพทย์จอห์นคลาร์กบทนำปริยาภาพืชผลแปลนะคะ อยากรู้ว่ากายทิพย์คืออะไรนะ ก็ ค่ะ เดี๋ยวเอาอันนี้ด้านหลังนิดหนึ่งนะ เพราะว่าพอหยิบมาอ่านด้านหลังก็รู้สึกชอบมากนะ หากดูจากอัตราความก้าวหน้าของการแพทย์ตะวันตกคงต้องใช้เวลามากกว่า 200-300 ปี จึงจะไล่ตามสวามีรามาทัน เขาเน้นย้ำเรื่องบางอย่างเช่น ร่างกายในระดับกายภาพ แท้จริงแล้วทำงานภายใต้สนามพลังงานที่เรียกว่า สุขมะชาริรา มาจากภาษาสันสกฤตแปลว่ากายทิพย์ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่นักวิทยาศาสตร์ชาวตะวันตกยังคงถกเถียงกันอยู่จนถึงทุกวันนี้ อย่างไรก็ตามการควบคุมสนามพลังงานนี้เองทำให้สวามีรามาเสกให้มีเนื้องอกที่แขนและทำให้มันหายไปได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง คุณนึกภาพออกไหมว่าการรักษาโรคมะเร็งจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน หากนักวิจัยทางการแพทย์ได้ใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ของทุนวิจัยเพื่อศึกษาและค้นคว้าการมีอยู่ของพลังงานในสิ่งมีชีวิต ลินดาจอห์นเซน นะหมออ่านแล้วรู้สึกทึ่งมากเลยนะ แต่สารภาพก่อน ก็คือเข้าไปข้างในมันไม่มีเนื้อหาที่เขาบอกอะ่ะ เพิ่งมาดูว่าพอเราอ่านจบแล้วเราเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ มาดูหน้าปกวิทยาศาสตร์ของการหายใจอ๋อ ไม่ได้พูดถึงเรื่องกายทิพย์อะไรสักนิดหนึ่งก็ หรือว่าเอ๊ะหรือว่าเราอ่านไม่ดีเนี่ยก็รู้สึก ยังรู้สึกขัดใจอยู่นะตัวเองหรือว่าเราอ่านไม่รู้เรื่องนะแต่ว่ามาดูที่ เนื้อหานะตอนแรกก็งงอยู่แล้วว่าทำไมเนื้อหาไอ้สารบัญอะนะมันก็จะพูดเรื่องของทำไมเราต้องหายใจการหายใจนะและหน้าอกแล้วก็เรื่องจมูกแล้วก็เรื่องของการรับรู้ระดับพื้นฐานสู่ขั้นสูงเนาะก็สรุปเลยนะเอาที่หมอโออ่านมาคือแบบรัวๆเลยนะว่าการหายใจก็จะเหมือนกับเราเรียนอะไรอะชีวะคืออะไรตอนนั้นน่ะนะก็จะมีการเขาพูดเรื่องการหายใจซึ่งจริงๆแล้วบางทีเราก็ลืมไปนะว่าการหายใจเนี่ยก็จะมีกล้ามเนื้อมีช่องอกมีปอดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาพูดเรื่องการหายใจจะมี3อย่างนะก็คือมีการใช้กระบังลมแล้วก็มีการใช้หน้าอกแล้วก็มีการใช้ไหปลาร้าการหายใจที่ดีที่สุดอะก็คือต้องใช้กระบังลมเนาะเวลาเราหายใจเข้ามันจะเริ่มจากไอ้กระบังลมเนี่ยมันหดตัวนะพอหดตัวมันจะต้องลดลงมานะแล้วก็กล้ามเนื้อหน้าอกมันขยายไปทางด้านหน้าแล้วก็ไหปลาร้าเนี่ยมันยกสูงขึ้นอันนี้คือการหายใจมันจะมาพร้อมกัน3แบบนี้ในกรณีที่เราหายใจเข้าลึก เนี่ยมันถึงจะได้ปริมาตรของอากาศที่เยอะนะคะแล้วก็เขาก็จะแนะนำว่าเราจะต้องฝึกการหายใจด้วยกระบังลมนะแล้วก็เขาพูดเรื่องของประสาทระบบประสาทซิมพาเทติกก็คือจะทำงานในช่วงที่เราพักผ่อนก็คือหมายถึงทำงานมากขึ้นนะก็จะมีการชะลอการเต้นของหัวใจเร่งการย่อยอาหารแล้วก็ เรื่องของกระบวนการทำความสะอาดร่างกายด้วยนะคะ ส่วนของจมูกก็มีความสำคัญจมูกเนี่ยก็นำอากาศเข้ามาสู่ร่างกายมีการกรองนะมีการให้ความชุ่มชื้นควบคุมการไหลเวียนทำให้อากาศเนี่ยอุ่นขึ้นจำแนกกลิ่นนำเข้าออกซิเจนสร้างเมือกแล้วก็เป็นเส้นทางระบายของไซนัสด้วยแล้วก็ก่อนหน้าที่หมอโอจะอ่านหนังสือเรื่องนี้หมอโอก็สงสัยว่าการล้างจมูกมันดีหรือไม่ดีอันนี้คือเป็นคำถามที่เราคิดอยู่นะเพราะว่ามีเด็กคนนึงเนี่ยที่เขาล้างจมูกแล้วก็ตามมาด้วยหูอักเสบนะ เราก็เลยมันทำไมล่ะในเมื่อเราก็รู้สึกว่า จำไม่ได้แล้วว่าก่อนนั้นเนี่ยเราเรียนมาแต่เรานึกเหตุผลไม่ออกเนาะพอมาดูเรื่องเนี้ยถึงได้นึกออกว่าเขาบอกว่าการล้างจมูกมันไม่ได้ผิดธรรมชาตินะเนี่ยเดิมทีอ่ะมันจะมีท่อน้ำตาใช่ไหมระบายน้ำตาจากตาเนี่ยลงมาที่จมูกอยู่แล้วมันไอ้น้ำตาเนี่ยมันก็คือมันก็จะเค็มใช่ไหมเขาบอกว่าการล้างจมูกมันก็เหมือนกับว่าน้ำตาเนี่ยมันหลั่งลงมาเนี่ยน้ำตามันก็ ไหลออกมาทีละเขาเรียกอะไรมันมีการ ไหลเวียนอยู่ตลอดอะนะมันก็คือการล้างจมูกโดยธรรมชาตินะคนที่จะล้างจมูกนะก็ต้องใช้น้ำเกลือนะคะใช้น้ำธรรมดาไม่ได้นะ ก็ เค็มเท่ากับน้ำตา น้ำเกลือเราเนี่ยมันเค็มเท่ากับน้ำตาอาจารย์หมอโอเคยบอกนานมากแล้วตอนสมัยไปเทรนใหม่ๆอ่ะ นะ ก็แบบอาจารย์เก่ง นะแล้วก็ต้องใช้เท่ากับอุณหภูมิกายด้วยนะมีเด็กที่แม่บอกว่าเด็กไม่ยอมล้างจมูกอ่ะเพราะว่าแม่ใช้ที่เปิดน้ำที่เปิดออกมาจากก๊อกก็คือเพิ่งมานึกออกว่าจริงๆแล้วมันจะต้องเท่ากับอุณหภูมิกายนะค่ะแล้วก็ในคนที่มีแนวโน้มว่าจะมีพวกเมือกมากเนี่ยในคนที่เป็นพวกถุงลมโป่งพองแล้วก็โรคหอบหืดพวกนี้จะมีเมือกเยอะพอตอนกลางคืนใช่ไหมไอ้พวกซีเลีย ไอ้มันจะอยู่ในจมูกใช่ไหมมันก็จะพัดไอ้พวกเมือกพวกนี้เข้าไปในลำคอแล้วเราก็ ลงไปในทางเดินอาหารถ้าตื่นขึ้นมามันก็จะเขาเรียกอะไรท้องเนี่ยมันจะแน่นเลยมีเมือกเต็มไปหมดเด็กบางคนเนี่ยที่ไอกลางคืนบางคนก็จะอ้วกมาเป็นเสลดอะไรพวกเนี้ยก็คือเขาบอกว่าถ้าคนที่เป็นโรคประจำตัวเนี่ยตื่นเช้ามาเนี่ยให้กลั้วคอนะกลั้วคอด้วยน้ำเกลือก็จะดีเหมือนกันนะแล้วเขาก็บอกว่าอันนี้เขามีจำแนกด้วยนะ บอกว่าร่างกายฝั่งขวาเนี่ยมันจะกระตุ้นการทำงานของจิตใจแล้วก็ร่างกายส่วนฝั่งซ้ายมันจะทำให้เกิดการทำงานด้านอื่นๆเวลานอนนะเขามีทริคบอกว่าเวลานอนให้เรานอนตะแคงซ้ายก่อน 5-10 นาทีเพื่อให้รูจมูกขวาทำงานนะพอรูจมูกขวาทำงานเนี่ย เป็นการเพิ่มความร้อนให้ร่างกายอบอุ่นพร้อมที่จะนอน หลังจากนั้นก็ให้นอนตะแคงขวา พอนอนตะแคงขวาจมูกซ้ายมันจะเปิด เพื่อเตรียมให้ร่างกายอยู่ในสภาวะผ่อนคลายสงบพร้อมเข้านอน อันนี้ก็ลองทำดูหมอโอก็ยังไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ที่จดมาทั้งหมดเนี่ยประมาณเท่านี้ด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นพวกท่าฝึกการหายใจแล้วก็ฝึกโยคะไง แล้วก็มีการเขียนกำกับไว้อีกว่า อันจะมาอ่านแล้วก็มาฝึกอะไม่ได้นะ จะต้องเรียนกับคนที่เขามีประสบการณ์จริงๆหมอโอก็เลยงงอ้าวแล้วฉันจะซื้อหนังสือมาทำไมวะ ก็รู้สึกตลกดีอ่ะ ค่ะ ก็เลยแบบแต่เขาก็เขียนนะว่า ถ้าจะฝึกให้ดีที่สุดก็คือฝึกการหายใจด้วยกระบังลมส่วนท่าโยคะอื่นๆคือต้องไปเรียน ก็แบบอ่านแล้วก็รู้สึกขัดใจนิดหน่อยก็เลยอ่ะ ไหนๆก็อ่านจบละ รีบๆทำคลิปเลยก็แล้วกัน ในช่วงแรกที่อ่านเนี่ยจะรู้สึกสนุกเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากรู้ว่ากายทิพย์คืออะไรนะแต่พอไปหลังๆรู้สึกอ้าว เหมือนโดนหลอกนะก็อ่านไปจนจบ ก็เหนือความคาดหมายตรงที่ว่าแบบพิมพ์ครั้งที่3แล้วอะ ไม่รู้สิว่าคนสนใจเรื่องโยคะกันขนาดนี้เลยเหรอ295 บาทนะ สำนัก 3D Book ค่ะ ก็ อ่านจบก็รีวิวไป เดี๋ยวหลังจากนี้หมอโอจะได้อ่านเรื่องอื่นต่อ ก็มีคิวหนังสืออ่านอีกนะ ก็โอเคค่ะ ก็ ถ้าใครไม่เชื่อนะ อยากจะไปหาหนังสือมาอ่านดูก็ได้นะ ใครที่สนใจเรื่องโยคะ ถ้ามองให้เป็นวิทยาศาสตร์ก็ดีเหมือนกันนะ ค่ะก็ไม่แน่นะหมออาจจะยังไม่เข้าใจลึกซึ้งอะเพราะเราไม่ได้เคยฝึกโยคะมานะ ถ้าหากฝึกโยคะมาอาจจะ อ่านเข้าใจมากกว่านี้ โอเคนะคะ อยากมาเจอหมอโอก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ สวัสดีค่ะ
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ